สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของ Canon บ้างนะครับ จริงๆก็มีคำถามให้ลองเปรียบเทียบกับตัว R7 นะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่า R7 เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ แค่ body อย่างเดียวก็ 50,000 up แล้ว และยิ่งมาพร้อมกับเลนส์ kit นะครับก็ 60,000 up เมื่อเทียบกับตัว Nikon Z50 Mark II แล้วราคาก็ต่างกันเยอะนะครับ เพราะว่าตัว Z50 Mark II เนี่ยมาพร้อมกับเลนส์ kit 16-50 เนี่ยแค่ 37,900 ซึ่งตอนแรกพี่คิดจะเปรียบเทียบกับตัว R50 เพราะว่าตัว R50 ก็น่าจะอยู่ในเลเวลที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็อายุไม่ห่างกันมากนะ เพราะว่าตัว R10 เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อปี 2022 ก็จะเก่ากว่า R50 นะ เพราะว่าตัว R50 เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อปี 2023 นะครับ ก็คือปีที่แล้ว แต่ดูจากสเปคแล้วพี่ว่าตัว R50 นี่ยังดูแบบ beginner เกินไป ดูเป็นเริ่มต้นเกินไปที่จะมาเปรียบเทียบกับตัว Z50 Mark II นะครับ ซึ่งก็ดูๆไปแล้วก็ตัว R10 นี่แหละเหมาะสมที่สุด เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าตอนนี้นะครับราคาของตัว R10 พร้อมกับเลนส์ kit 18-45 นะครับ ราคาเท่ากันเลย 37,900 แล้วก็ตัว R10 นะเป็นตัวที่พี่เคยเอามา test แล้ว ตอนนั้นมี R10 กับ R7 นะครับที่ออกพร้อมกันในปี 2022 แล้วก็ R8 กับ R50 เนี่ยในปีถัดมาคือปี 2023 เขาจะออกคู่กัน ซึ่งตอนที่เป็น R7 กับ R10 เนี่ยวันที่ไปเอา R10 มานี่คือ ตอนแรกก็จะไปเอา R7 ครับ แต่ตัว R7 ไม่ว่างคิวแน่นฮะส่วนตัว R10 เนี่ยไม่มีใครสนใจ พี่เลยอยากจะลองว่าทำไมถึงไม่มีใครสนใจ R10 เหมือนเป็นกล้องรองนะครับ กล้องตัวรองอ่ะไม่ใช่ตัวที่ถูกเลือก แต่ปรากฏว่าพอเอา R10 มาใช้แล้วรู้สึกว่าดีกว่าที่คิดเยอะครับ แล้วก็เหมาะที่จะมาเปรียบเทียบกับตัว Z50 Mark II ในวันนี้ในราคาที่เท่ากัน สิ่งที่ตัว R10 มีเหนือกว่าอย่างแรกก็คือในเรื่องของ resolution นะครับความละเอียดของ R10 เนี่ยอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัว Z50 Mark II เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 21 ล้าน ต่างกันนิดหน่อย แต่ก็สู้ R10 ไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่างถัดมาคือในเรื่องของระบบถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ตัว R10 เนี่ยจะมีความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องที่เร็วกว่านะครับ อยู่ที่ 15 เฟรมต่อวินาที ซึ่งตัว Z50 Mark II เนี่ยสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ที่ 11 เฟรมต่อวินาที ถัดมาก็คือในเรื่องของจำนวนจุดโฟกัสนะครับของ R10 เนี่ยจะมีจำนวนจุดโฟกัสมากกว่านะครับอยู่ที่ 651 จุดนะครับส่วนของ Z50 Mark II เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัสอยู่ที่ 209 จุดนะครับส่วนระบบ tracking เนี่ยทั้งคู่มีเท่ากันนะครับก็มีทั้งคนสัตว์นกและก็รถนะครับแล้วก็ข้อถัดมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัว R10 เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยจะสามารถถ่ายภาพได้ 450 ภาพ ซึ่งของ Z50 Mark II เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายได้แค่ 250 ภาพ อย่างแรกที่จะพูดถึงก็คือในเรื่องของอายุนะครับ ซึ่งตัว R10 เนี่ยเปิดตัวมาก่อน Z50 Mark II อยู่ 2 ปีนะแก่กว่าหรือเก่ากว่า 2 ปี เปิดตัวเมื่อกลางปี 2022 นะครับ ซึ่งตัว Z50 Mark II เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง นับเป็นปลายปี 2024 ซึ่งถ้านับจริงๆก็ประมาณปีครึ่งนะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของอายุในเรื่องของความใหม่นี่ก็ต้องยกให้ตัว Z50 Mark II นะครับ แล้วก็อย่างถัดมาที่ตัว Z50 Mark II มีเหนือกว่าคือในเรื่องของค่า ISO ที่สูงที่สุดนะครับทำได้ที่ 51,200 นะครับ ซึ่งของ R10 เนี่ย ISO ที่สูงที่สุดอยู่ที่ 32,000 นะครับ แล้วก็ boost ขึ้นได้นะเป็น 51,200 ก็เท่ากับ ISO สูงสุดปกติของตัว Z50 Mark II ซึ่งถ้าตัว Z50 Mark II เนี่ย boost ค่า ISO ขึ้นไปนะก็จะทำได้สูงสุดที่ 24,800 นะครับ แล้วก็อย่างถัดมาคือในเรื่องของขนาดของจอนะครับ ทั้งคู่เป็นจอ fully articulate เหมือนกันนะครับ ความละเอียดเท่ากันที่ 1.04 ล้านนะครับ เป็นแบบ touch screen เหมือนกัน แต่ของ Z50 Mark II เนี่ยจอจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ขนาดอยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับ ขณะที่ R10 เนี่ยจอมีขนาด 3 นิ้วนะครับ ก็อย่างที่พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ Nikon เขามีจอที่ใหญ่กว่าในหลาย ๆ รุ่นนะครับ อันดับถัดมาที่ Z50 Mark II เหนือกว่าก็คือในเรื่องของแฟลชนะครับ ทั้งคู่มี built-in flash เหมือนกันนะครับ ก็คือมีแฟลช pop up เนี่ยในตัวเหมือนกัน แต่ของ Z50 Mark II เนี่ยจะมีค่า guide number นะครับที่สูงกว่านะครับอยู่ที่ 7 เมตร ส่วนตัว R10 เนี่ย guide number อยู่ที่ 6 เมตร ก็ต่างกันอยู่เมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างถัดมาก็คือในเรื่องของวิดีโอนะครับ ฟังก์ชัน Product Showcase หรือฟังก์ชัน Product Review Mode ที่เวลาเรายกสินค้าขึ้นมาแล้วโฟกัสเนี่ยใน Z50 Mark II เนี่ยมีให้นะครับ แต่ตัว R10 เนี่ยยังไม่มีนะครับ แต่ไปมีที่ตัวไหนรู้ไหมไปมีที่ตัว R50 นะครับ ซึ่งตัว R50 เนี่ยสเปคโดยรวมนะครับยังสู้ R10 ไม่ได้นะครับ แต่ด้วยความที่ตัว R10 นี่มาก่อน อาจจะมาก่อนนิดนึง ก็เลยยังไม่ได้มีฟังก์ชันนี้เข้ามานะครับ ก็ทำให้ตัว Z50 Mark II เนี่ยเหนือกว่าในจุดนี้นะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะ อย่างตอนนี้นะครับ สังเกตไหมว่าเนี่ยตอนนี้พี่ก็ใช้ตัว ZV-E10 นะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันเดียวกันก็คือ Product Showcase เนี่ยเวลายกกล้องขึ้นมาเนี่ยหรือเวลายกสินค้าขึ้นมาเนี่ยเขาจะโฟกัสที่สินค้า แต่นี่ไม่โฟกัสเพราะว่าปิดไว้ ถ้าไม่ปิดนะบางทีแค่ยกมือขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะโฟกัสที่มือ หรือไม่ก็อย่างไมค์นะไมค์คืออยู่ใกล้กล้องกว่าพี่นะเขาก็จะโฟกัสที่ไมค์ก็คือจะไม่โฟกัสที่หน้า ในกรณีที่เราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยได้ใช้หรือเปล่า ถ้าใครทำ review บ่อยๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะอยากจะมีก็ได้นะครับ ซึ่งบางทีถ้าเรามีกล้องตัวเดียวใช่ป่ะ เวลาเราชูสินค้าอะไรเงี้ย เราก็อยากให้มันโฟกัสที่สินค้าไม่ใช่ต้องแบบ ต้องปิดหน้าไม่ให้เขาโฟกัสถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาคนรีวิวสินค้าก็คือจะแบบเอามาบังอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างถัดมา อันเนี้ยสำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่าจำเป็นต้องมีนะครับสำหรับคนที่ทำวิดีโอคอนเทนต์นะครับก็คือช่องเสียบหูฟังนะครับตัว Z50 Mark II เนี่ยมีทั้งช่องเสียบไมค์นะครับมีทั้งช่องเสียบหูฟังให้ แต่ตัว R10 เนี่ยมีแค่ช่องเสียบไมค์อย่างเดียว แต่ไม่มีช่องเสียบหูฟังให้ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ Z50 Mark II มีและพี่รู้สึกว่าสำคัญเหมือนกัน ก็คือระบบ Weather Seal นะครับ ซึ่งตัว R10 ไม่มีตัว R50 ก็ไม่มี จะไปมีที่ตัว R7 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปถ้า R7 ก็คือ body อย่างเดียวก็ 50,000 up แล้วนะครับ ถ้า body บวกเลนส์ kit ก็ 60,000 up คือสเปคในเรื่องของระบบ Weather Seal เนี่ยของ Z50 Mark II เนี่ยก็คือเทียบเท่ากับตัว R7 แล้ว แต่ตัว R7 ก็คือแพงกว่าเยอะ จริงๆ หลักๆนะครับ เท่าที่ดูก็มีแค่นี้ ถ้านับเป็นข้อนะครับ Z50 Mark II เนี่ยมีความเหนือกว่า มีสิ่งที่เหนือกว่าอยู่ถึง 6 ข้อ แต่ของ R10 เนี่ยเหนือกว่า Z50 Mark II แค่ 4 ข้อก็ 6 ต่อ 4 ส่วนที่เหลือก็มีเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันนะครับ อย่างทั้งคู่มีช่องมองภาพเหมือนกันนะครับ ทั้งคู่เป็นสไตล์เดียวกัน เป็น SLR สไตล์นะครับ มีช่องมองภาพเป็น EVF นะครับ เป็น Electronic Viewfinder ความละเอียดเท่ากัน มี Wi-Fi มี Bluetooth มีช่องเสียบไมค์มีช่องเสียบ HDMI ถ้าจะให้ตัดสินใจเลือกนะครับ มีอยู่ 2 กรณีที่จะช่วยในการตัดสินใจนะครับ ถ้าใครยังไม่มีกล้องเลย เหมือนที่พี่พูดในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ คือถ้ายังไม่มีกล้องเลย ไม่มี Nikon ไม่มี Canon ไม่มี Sony อะไรเงี้ย ถ้าเป็นพี่นะ พี่จะเลือก Nikon Z50 Mark II เพราะว่ามีอะไรที่เหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ใหม่กว่า มีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านะครับ มี body ที่เป็น Weather Seal อะไรเงี้ย ก็น่าจะเหมาะกับพี่มากกว่า แต่ถ้าในกรณีที่ 2 ก็คือ ถ้าใครนะเป็นแฟน Nikon ถ้าใครใช้ Nikon อยู่ หรือถ้าใครใช้ Canon อยู่ พี่แนะนำให้เลือกแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของเรานะ เพราะอย่างน้อยคือ 1ละประหยัด ถ้าเราใช้ตระกูล R มาอะไรเงี้ย ถ้าเราใช้ Canon มา เลนส์สำหรับ Canon นะครับ เลนส์ที่เรามีหรืออุปกรณ์เสริมที่เรามีเนี่ย ก็จะทำให้เรา save เงินประหยัดเงินนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนค่ายเนี่ย เราต้องขายทุกอย่างที่มี ถ้าอยู่ Canon อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเปลี่ยนมาเป็น Nikon เนี่ย ต้องขายทั้งหมดนะครับ เพราะว่าของส่วนมากใช้ด้วยกันไม่ได้ ถ้าใครเป็น Nikon ก็เลือก Nikon นะครับ ถ้าใครเป็น Canon ก็เลือก Canon เพราะพี่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทั้งคู่มีนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมาก ก็จะมีแค่บางอย่างที่เหนือกว่า แล้วก็มีบางอย่างที่ก็ใช้งานได้จำเป็นไหมที่ต้องมีหรือว่าแค่มีคลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ